สำนักงานราชบัณฑิตจัดประกวดเล่าเรื่องท่องเที่ยวบ้านฉัน สร้างสรรค์ท้องถิ่น กลุ่มที่ 4 ภาคใต้ เมื่อวันเสาร์ที่ 6 พฤษภาคม 2566 ณ ห้องปรมีชั้น 3 โรงแรมต้นอ้อยแกลน อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา สำนักงานราชบัณฑิตยสภาได้จัดการประกวดเล่าเรื่อง ท่องเที่ยวบ้านฉัน สร้างสรรค์ท้องถิ่น กลุ่มที่ 4 ภาคใต้ ด้วยภาษาไทยถิ่นใต้ ในโครงการรู้รักภาษาไทย โดยมีนายสันติภักดีคำรองเลขาธิการ รักษาราชการแทน เลขาธิการราชบัณฑิตยสภาเป็นประธานคณะกรรมการในการประกวด พร้อมด้วยนายชะเอมแก้วคล้าย นายธีระแก้วประจัน ผู้ช่วยศาสตราจารย์สมพรเจนนภา นางสาวสุปัญญาชมจินดา คณะกรรมการ มีคณะครูนักเรียนผู้ปกครองและสื่อมวลชนเข้าร่วมชมการประกวด สำนักงานราชบัณฑิตยสภาจัดการประกวดเล่าเรื่องหัวข้อท่องเที่ยวบ้านฉันสร้างสรรค์ท้องถิ่น ด้วยภาษาไทยมาตรฐานและภาษาไทยถิ่นสำหรับเยาวชนซึ่งเป็นนักเรียนระดับประถมศึกษาตอนปลาย ป.4 ถึงป.6 จากโรงเรียนต่างๆในแต่ละภาค โดยให้นักเรียนเล่าเรื่องด้วยภาษาถิ่นที่แสดงถึงความคิดความเห็นของเยาวชนที่มีต่อความสำคัญจุดเด่น หรือการอนุรักษ์เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยว หรือประเพณีวัฒนธรรม หรือเทศกาลสำคัญประจำปี เพื่อเชิญชวนให้มีการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ในท้องถิ่นของตน คณะกรรมการจะพิจารณาจากความสามารถในการใช้ภาษาไทยมาตรฐานและภาษาไทยถิ่น มีเนื้อหาที่ผู้ฟังประทับใจ มีลีลาในการเล่าเรื่องได้อย่างเป็นธรรมชาติสมวัย ซึ่งการประกวดแบ่งเป็น2รอบคือรอบคัดเลือกและรอบชิงชนะเลิศ โดยผู้ผ่านการคัดเลือกรอบแรกต้องเล่าเรื่องตามประเด็นเดิมในรอบแรกต่อหน้าคณะกรรมการ สำหรับผลการประกวดรอบชิงชนะเลิศกลุ่มที่ 4 ภาคใต้ได้แก่ รางวัลชนะเลิศเด็กหญิงยุวรัตน์ศรีชูจากโรงเรียนเทศบาลบ้านคูหาสวรรค์จังหวัดพัทลุง รองชนะเลิศอันดับที่ 1 เด็กชายเรวัตพรหมทองแก้ว จากโรงเรียนวัดท้ายโนดจังหวัดนครศรีธรรมราช และรองชนะเลิศอันดับที่ 2 เด็กชายธนกรสารมาศจากโรงเรียนบ้านปากเชียน จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งการประกวดดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของการจัดกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ พุทธศักราช 2566 นักเรียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศรองชนะเลิศอันดับ 1 และรองชนะเลิศอันดับ 2 จะเข้ารับรางวัลในงานวันภาษาไทยแห่งชาติของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาต่อไป อารีนาแวมามะ เคอร์พัสทีวี ศูนย์ข่าวภาคใต้ รายงานค่ะ